ก็มี บทความอันนึงใน CNBC Make It นะครับเขาบอกว่า แทนที่คุณพ่อคุณแม่จะ เขาเรียกว่าควบคุมหรือห้ามหรือจำกัด screen time ของเด็กๆนะครับ แล้วเขามี option อีก ในการที่จะให้เด็กอยู่กับแท็บเล็ตได้นะครับแต่ว่าแทนที่จะห้ามเนี่ยให้สอน3 skill นี้แทนนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะคิดว่า หลายหลายบ้านนะคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะมีปัญหาเด็กๆกับ iPad นี่แหละ นะครับอ่ะเขาบอกว่า อย่างแรกเลยนะครับที่จะต้องสอน นะครับหนึ่งก็คือให้ evaluate media แปลว่ามันคือการสอนลูกให้รู้จักเห็นคอนเทนต์ที่อยู่ในแท็บเล็ตที่เขาดู นะครับ คลิปที่ลูกๆดูนะ การ์ตูนอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเกมที่เล่นนะครับแทนที่จะห้ามไม่ให้ดู แต่พ่อแม่ควรจะใช้เวลานั่งดูกับลูกแล้วให้คำแนะนำว่าคลิปแบบไหน ไม่ควรดูคลิปไหนดูได้พร้อมกับเหตุผลอธิบาย นะครับอะไรที่เป็น bad values ของคลิปนั้นเช่นยกอย่างเช่นมีฉากรุนแรงนะแบบไปตีหัวกันไปอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่ง ไอ้คลิปเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เด็กเห็นแล้วเอาไปทำตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะห้ามไม่ให้เขาดูแล้วเด็กก็จะไปหาคำตอบเองอยู่แล้วด้วยธรรมชาติเด็กจะอยากเรียนรู้อยู่แล้ว ให้สอนเลยว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีแล้วต่อไปเด็กจะเข้าใจว่า ถ้ามีคอนเทนต์แบบที่ไม่ควรดูปุ๊บเนี่ยเขาก็จะข้ามไปนะครับ สองก็คือสอนให้เด็กรู้จักทักษะกับสิ่งที่เรียกว่า screen boundary ครับ screen boundary ก็คือขอบเขตของการใช้ เวลาบนหน้าจอนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับก็คือหรือเขาเรียกว่า media curfew นะเขาเรียกคำนี้เขาใช้คำว่า media curfew ก็คือ ใช้ได้ไม่เกินไหนคือจะใช้จะเล่นจะยังไงก็ตามแต่ ห้ามสูญเสียเวลานอนเด็ดขาดนะครับเวลานอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ย คือการให้เด็กเล่นกี่ชั่วโมงอันนี้ไม่รู้แต่ห้ามเลยเวลานอนนะครับอันที่ อันนี้คือเรื่องของ minimize fight อีกอันนึงเขาเรียกว่า minimize fight นะครับอะไร minimize sleep loss อันที่2 fight ก็คือ ให้เด็กกับเราเนี่ยตกลงกันว่าเวลาไหนที่จะเล่นหรือไม่เล่นนะครับแล้วก็ ให้ทำข้อตกลงกับเด็กครับว่าก่อนจะเล่น ก่อนจะใช้ให้มาถามก่อนนะครับเดี๋ยวให้ขออนุญาตว่าเล่นได้ไหมอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอันนึงเหมือนกันอันสุดท้ายคือเขาเรียกว่า ให้เด็กรู้กับการใช้หน้าจออย่างที่เรียกว่าอย่างเป็นมิตรนะครับเพราะอย่างเป็นมิตรเนี่ยก็คือเรื่องของ การ เป็นนอกจากเป็นมิตรแล้วก็เรียกว่าสอนให้เด็กเรียนรู้ที่อยู่การใช้หน้าจอตลอดไปความหมายของมันก็คือว่าให้เด็กสอนให้สอนเด็ก ให้รู้จักคอนเทนต์หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์จากการใช้แท็บเล็ตนะครับอย่างเช่น มีแอปพลิเคชันอะไรที่เป็นประโยชน์กับเด็กบ้างนะครับเช่นการเรียนภาษานะการเล่นเกมที่ฝึกทักษะทางด้าน logical thinking นะครับการใช้แท็บเล็ตเพื่อถ่ายรูป